ดาบพิฆาตอสูรภาคการสั่งสอนของเสาหลักตอนที่ 3 ทันจิโร่ฟื้นตัวเต็มพิกัดเริ่มเรื่องมาที่ฐานฝึกสอนของอดีตเสาหลักอุซุยซึ่งก็จะเป็นการฝึกแบบพื้นฐานแต่การฝึกพื้นฐานของอุซุยนั้นเขาจะเคี่ยวเข็ญหนักทำให้พวกบรรดาที่มาฝึกเหมือนตกนรกทั้งเป็นส่วนทันจิโร่ที่หายจากอาการบาดเจ็บเขาก็ได้มารับการสั่งสอนพื้นฐานจากท่านอุซุยซึ่งทั้งสองคนก็ไม่ได้เจอกันนานจึงได้ทักทายกันอุซุยก็ได้ชื่นชมทันจิโร่ที่ไปต่อสู้กับอสูรข้างขึ้นและยังรอดกลับมาครบ 32 ซึ่งทันจิโร่เขาก็ได้หลายคนช่วยเหลือถึงได้รอดกลับมาจากนั้นทันจิโร่ก็ได้เข้าร่วมการฝึกแต่ทว่าทันจิโร่ก็มีแรงฮึดสู้มากโดยไม่มีทีท่าว่าจะเหนื่อยเลยต่างจากคนอื่นๆที่ไม่มีเรี่ยวแรงแม้แต่จะยืนด้วยซ้ำเมื่อสามสาวได้เจอทันจิโร่อีกครั้งพวกเธอก็ดีใจมากหลังจากไม่ได้เจอกันนานแต่ทว่าแม้แต่เวลาพักกินอาหารอุซุยก็ยังต้องมาเคี่ยวเข็นถ้าใครกินเหลือก็จะถูกเพิ่มรอบในการฝึกพอตกกลางคืนหน่วยพิฆาตอสูรสองคนก็ได้มาเดินตรวจตาตามหมู่บ้านแต่ช่วงนี้พวกอสูรก็แทบจะไม่โผล่ออกมาให้เห็นเลยพวกเขาก็คิดว่าถ้าอสูรหายไปตลอดกาลมันก็คงจะดีซึ่งสองคนก็คุยกันว่าพวกอสูรกำลังออกตามหาเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเธอมีชื่อว่าเนซึโกะแต่มันก็แค่สันนิษฐานเพราะยังไม่เคยมีใครไปถามจากปากอสูรจริงๆแต่ระหว่างที่หนุ่มผมยาวเดินหันหลังอยู่นั้นจู่ๆไฟสองทางมันก็ได้หายไปหนุ่มผมยาวก็ตกใจและกลัวเป็นอย่างมากไม่รู้ว่าเพื่อนหายไปไหนเขาจึงคิดว่าอสูรน่าจะโผล่มาเล่นงานเพื่อนไปแล้วแน่ทันใดนั้นเองเพื่อนก็ได้โผล่ออกมาจนหนุ่มผมยาวตกใจพอแค่แกล้งกันเล่นเท่านั้นแต่ทว่ามันก็เหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ในความมืดแต่พวกเขาก็คิดว่าไม่มีอะไรจึงได้เดินตรวจตากันต่อแต่ในความมืดนั้นมันก็มีดวงตาของข้างขึ้นลำดับที่ 4 แล้วดวงตามันก็ได้ตามพวกเขาไปวันต่อมาที่ฐานฝึกของอุซุยก็ได้เริ่มการฝึกกันต่อทุกคนก็ได้จับคู่กันเพื่อที่จะแบกเพื่อนแล้ววิ่งขึ้นไปบนเขาพอขึ้นมาถึงทุกคนก็แทบจะหมดแรงลงมีแต่ทันจิโร่เท่านั้นที่ยังมีแรงฮึดสู้อยู่ทุกคนที่เห็นก็คิดว่าจะต้องมีแรงฮึดแบบทันจิโร่สินะถึงจะสู้กับอสูรข้างขึ้นได้เมื่อถึงเวลาพักคนที่อยากรู้เกี่ยวกับอสูรข้างขึ้นจึงได้มาถามทันจิโร่จนทำให้คนธรรมดาแบบพวกเขาทำอย่างที่ทันจิโร่ทำไม่ได้แน่การฝึกต่อไปอุซุยก็จะให้ทุกคนวิ่งไปที่ภูเขาลูกนั้นวิ่งวนสักหนึ่งรอบแล้วค่อยกลับมาแต่ถ้าใครอู้ก็จะโดนอดข้าวซึ่งสามสาวก็ได้มาบอกกับทันจิโร่ว่าถึงอุซุยจะพูดจาแบบนั้นแต่ที่จริงแล้วเขาเป็นคนใจอ่อนเพราะว่าคราวก่อนหน่วยพิฆาตคนสุดท้ายที่ยังไม่กลับมาอุซุยเองก็ไม่ยอมกินข้าวเหมือนกันจนสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องออกไปรับคนสุดท้ายกลับมาซึ่งทันจิโร่ก็รู้สึกภูมิใจกับเสาหลักมากเพราะมีแต่คนอ่อนโยนจากหัวใจ แม้แต่ตอนที่แข่งกินกับกิยู กิยูก็ได้แกล้งแพ้ให้กับทันจิโร่เพื่อที่จะได้เข้าร่วมการสั่งสอนของเสาหลัก ตัดภาพไปที่เสาหลักวายุกับเสาหลักอสรพิษ พวกเขาสองคนก็ได้นัดกันมาคุย และก็ได้ถอนหายใจ เพราะการสั่งสอนของพวกเขารู้สึกจะไม่คืบหน้าไปไหนเลย ซึ่งทั้งสองคนก็ยังคาใจกันอยู่เกี่ยวกับปราสาทปริศนาทั้งที่พวกเขาก็ไล่ต้อนอสูรจนมุมแล้วแท้ๆ แต่กลับหายวับไปกับตา แม้แต่อสูรที่อยู่ในเมืองก็หายไปจนหมดเหมือนกัน ซึ่งอสูรจำนวนมากที่อยู่ในปราสาทปริศนานั้น มันน่าจะเป็นลังลับของพวกมัน และจุดประสงค์ของพวกมันน่าจะเป็นเนซึโกะ โอบาไนก็คิดว่าอาจจะมีสงครามครั้งใหญ่เกิดขึ้นก็ได้ ซึ่งทั้งสองคนก็มีบางอย่างที่อยากจะทำคือการประลองฝีมือกัน ตัดภาพไปที่ทันจิโร่เมื่อเขาได้ขนของช่วยสามสาว พวกเธอก็ได้มอบน้ำชาที่ช่วยฟื้นฟูความเหนื่อยล้าให้กับทันจิโร่ได้กิน แล้วพวกเธอก็ได้ขอบคุณทันจิโร่ที่ช่วยเหลือพวกเธอเรื่องที่อยู่ในย่านเริงรมย์และยังได้ขอบคุณเซนอิสึ อิโนสุเกะ ท่านอุซุย และเนซึโกะ ถ้าขาดคนใดคนหนึ่งไป ก็คงไม่มีสามสาวมายืนอยู่ตรงนี้กัน ต่อมาทุกคนก็จะได้มาต่อสู้จริง ซึ่งการต่อสู้กับอสูรก็จะมีแต่ความมืด ถ้าสายตามองไม่เห็นก็ต้องใช้สัมผัสจากความรู้สึกแทน ส่วนตัวอุซุยเขาจะเป็นอสูรเข้าจู่โจมทุกคน ส่วนทันจิโร่ก็มีหน้าที่ปกป้องทุกคน พร้อมกับจัดการอสูรให้ได้ เมื่อเพื่อนถูกจัดการลงไปทีละคน ทันจิโร่ก็ยังหาตำแหน่งของอุซุยไม่ได้ เนื่องจากอุซุยเป็นนินจา จมูกของทันจิโร่จึงไม่ได้กลิ่นของเขาเลย แต่เมื่อแสงของดวงจันทร์ส่องลงมา พวกเขาจึงมองเห็นอุซุย ทันจิโร่จึงบอกให้ทุกคนหันหลังชนกัน และห้ามให้มีช่องว่างเด็ดขาด แต่เมื่ออุซุยโจมตีใส่พวกเขา ทันจิโร่ก็เข้ามาปกป้องไว้ได้ แต่แรงปะทะมันก็ทำให้ทุกคนกระเด็นไปกันหมด ทันจิโร่ก็ได้ชมอุซุย แม้แต่แขนข้างเดียวยังทรงพลังขนาดนี้ แล้วทั้งสองคนก็ต่อสู้สูสีเป็นอย่างมาก ทุกคนที่เห็นก็ได้แต่ตกตะลึง นี่น่ะหรอ คือการต่อสู้ของคนที่มีชีวิตรอดจากอสูรข้างขึ้น ซึ่งอุซุยก็ได้ชมทันจิโร่ที่แข็งแกร่งกว่าแต่ก่อนมาก แต่ทุกคนก็ไม่ยอมอยู่เฉย จึงได้เข้าไปช่วยทันจิโร่ต่อสู้ด้วย หลังจากจบการฝึกของค่ำคืนนี้ ทุกคนก็คิดเหมือนกันว่า ถ้าเป็นเสาหลักกับทันจิโร่ก็สามารถเอาชนะอสูรข้างขึ้นกับมุซันลงไปได้แน่ และพวกเขาเองก็จะพยายามฝึกและรับการสั่งสอนและแข็งแกร่งขึ้นมาให้ได้ เผื่อสักวันหนึ่งจะได้เป็นกำลังหลักในการต่อสู้กับอสูร อุซุยกับทันจิโร่ทั้งสองคนก็ดีใจมากที่ทุกคนมีความพยายามมากขนาดนี้ พอวันต่อมาทุกคนก็มีกำลังใจฮึดสู้ โดยพร้อมเพรียงกันเป็นอย่างมาก ส่วนทันจิโร่เขาก็จบหลักสูตรของอุซุย จึงได้ลาทุกคนแล้วออกเดินทางไปที่ฐานสั่งสอนต่อไป ซึ่งฐานต่อไปของทันจิโร่ก็จะเป็นโทคิโทเสาหลักหมอกฝึกสอนเรื่องความรวดเร็ว แล้วตอนที่ 3 ก็ได้จบลง ตอนต่อไปตอนที่ 4 ทำให้มีรอยยิ้มได้ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ